ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ฝากไปให้ถึงผู้ใหญ่นิ่มนะคะ YouTube เอาไปทำสกู๊ป ได้โลดไม่ต้องขอเถยเอ๋ย ก่อนจะถึง 21 พฤศจิกายน ดิฉันว่าเถยจะโดนผู้ใหญ่นิ่มสอยด้วยพรบคอมเสียก่อนนะคะ เพราะเถย นำเข้าข้อความมันเป็นเท็จทำให้ผู้ใหญ่นิ่มเสื่อมเสีย และทำให้คนเชื่อว่าผู้ใหญ่นิ่มเป็นคนไม่ดีนำคลิปที่เกี่ยวข้องในคดีน้องชมพู่มาเผยแพร่ ซึ่งข้อเท็จจริงคนเผยแพร่ไม่ใช่ผู้ใหญ่นิ่ม และผู้ใหญ่เองได้แจ้งความเอาผิด ในส่วนนี้ เรื่องนี้ไว้แล้ว ดังนั้นการที่เถย มาบอกว่าจะแจ้งจับผู้ใหญ่นิ่มในข้อหานำคลิปมาเผยแพร่นั้น ผิดพรบคอมล้านเปอร์เซ็นต์อันหนึ่งเถยโดนไปแค่4คดีเองเหรอพรบสื่อสารนะ ลืมคลิป แมลงสาบใส่ร้ายทนายตั้มที่เถยเอามาเปิดได้ไหม ถ้ายัง ไม่โดนน่ะเดี๋ยวจะโดนนะจ๊ะฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันเลอะเทอะดูจาก ทักษะการพูดขาดความมั่นใจน้ำเสียงไม่มีน้ำหนัก เป็นการพูดเพื่อต่อรองเพราะรู้ว่าแพ้คดีลุง 11 ตุลานี้แน่นอนเลยหาเรื่องคนรอบข้างลุงมาต่อรอง มัน จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่า ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่นิ่มจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าว่าเขาจะฟ้องคะถัดมานะครับบอกว่า โถโถโถไอ้จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ผู้ใหญ่นิ่มฟ้องแต่อยากให้ทีมทนายตั้มเป็นคนทำคดีมากกว่าทนายในพื้นที่สังเกตฝ่ายลุงฟ้องจะเงียบ แต่ถ้าฝ่ายลุงโดนอ่ะทุกอย่างจะรวดเร็วและโดนสั่งฟ้องขนาดคดี ใหญ่จำลองน่ะยังโดนถัดมานะครับบอกว่าเมื่อไหร่จะโดนสักที เลื่อนแล้วเลื่อนอีกปล่อยให้มีตัวตนระรานคนไปทั่ว บางทีก็เบื่อระบบศาลนะเหมือนเขา มองข้ามอะความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ผู้สูญเสียเตรียม 200,000 เผื่อไว้หน่อยนะคะเพราะเรียกสินไหมทดแทนพุ่งไปกว่า 10 ล้าน หากศาลท่านเล็งเห็นว่าเรียกสูงเกินกว่าเหตุ และจะไม่สุจริตนัก อาจจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมวางศาล 2% เต็มอัตราศึกได้นะคะ อย่าไปเชื่อไอ้เถยมากนัก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใช่ครับ วางค่าธรรมเนียมเผื่อเป็นการเรียกแกล้งกันจึงให้วางค่าธรรมเนียมถัดมานะครับบอกว่าช่วงนี้ผู้สูญเสียก็อาจ ควักกระเป๋ามือเป็นระวิงไหนจะค่ากินค่าเดินทางค่าใช้จ่ายของทะแนะ คิดเหรอว่าทะแนะจะควักเงินตัวเอง ถัดมานะครับบอกว่าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลือกอยู่บ่นายแม่ถัดมานะครับบอกว่า เงินค่าวางศาล คิด 2% แต่ไม่เกิน 200,000 บาท ไม่ได้ดูถูกหรือ เหยียดผู้สูญเสียหรอกนะแต่ไม่มีทางได้ถึง10 ล้านฟันทิ้ง ถัดมานะครับบอกว่า เข้าใจครับว่าเป็นสิทธิทางกฎหมายแต่ หมั่นไส้จริงๆครับเห็นเขาขายครีมดีหน่อยไม่ได้ถัดมานะครับบอกว่าสงสัย นอนนับตังแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่าตังนั้นกูต้องได้ ของฉันของฉัน พลมันได้เยอะมามากแล้วถัดมานะครับบอกว่างานนี้คุณแม่ต้องหาตังเยอะๆหน่อยนะ ป้าเห็นเถยโดนหลายคดีจัง ถัดมานะครับบอกว่า อะไรทำให้ผู้สูญเสียหลงเชื่อไอ้จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าก่อนจะฟ้องเรียกเงินคุยกันยังครับเงินค่าวางศาลใครจ่ายพี่เถยจะออกเงินเองเหรอครับ แล้วถ้าศาลยกฟ้องล่ะครับต้องรอผลคดีอาญาก่อนไม่ใช่หรอพี่ถัดมานะครับบอกว่า ต้องร้องเพลงนี้ป้าเอาที่เธอสบายใจไม่ว่าอะไรเอาที่ใจเธอปรารถนา ก็แล้ว วันไหนถูกสอนย้อนกลับแล้วคงรู้สึก ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยู่ไปอยู่มาเหมือนปากคำของพ่อแบมจะเบาหวิวเป็นปุยนุ่นไปเรื่อยๆ เริ่มจากการยืนยันเวลาเจอนายชัยพลในสวนยาง หน้าบ้าน เมื่อเวลา 9:15 น.ของเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ซึ่งเจอคำให้การของพยานอีกไม่ต่ำกว่า 5 ปาก ที่ยืนยันได้ ว่าเวลาดังกล่าว นายชัยพลอยู่ในสวนยาง บนเขา กำลังหยอดน้ำกรดและยังมีอีก 2-3 ปากที่จะยืนยันได้ว่า เช้านั้นชัยพล เจอกับพ่อแบมจริงแต่เป็นเวลาประมาณ 7:30 น.มากกว่า และที่สำคัญ คนข้างตัวพ่อแบมเองไม่สามารถยืนยันคำพูดพ่อแบมได้ เพราะไม่ได้อยู่ด้วย ตอนพ่อแบมอ้างว่าเห็นชัยพล แต่ยังให้ความเห็นว่าพ่อแบมจะจำเวลาคาดเคลื่อน ข้อสังเกตว่าพ่อแบมน่าจะจำเวลาคาดเคลื่อน ได้รับเสียงสนับสนุนจากอีกปากคำหนึ่ง คือพ่อแบมยืนยันว่า พ่ออนามัย มาถามหาชมพู่ตอน 9:40 น.ซึ่งมีหลักฐานจาก เบสโทรศัพท์ว่าอนามัยรู้เรื่องลูกสาวหายตอน 10 โมงกว่าๆจากที่สาวิตรีโทรไปบอก หลังได้รับโทรศัพท์จากสมพรตอน 10 โมง 6 นาที ดังนั้นพยานปากพ่อแบมนั้น กลายเป็นขนนกไปเสียแล้วเบาหวิว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันบ้ากันไปหมดละ อย่าฉี่ราดตอนทนายซักล่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ท่านประธานชัยพลเปรียบเหมือนราชสีห์ที่ไม่มีเวลามานั่งกัดกับหมาที่คอยเห่าหอนระหว่างทางแล้ว ลิขิตฟ้าแท้ๆ ถัดมานะครับบอกว่าที่เขาให้สัมภาษณ์ กับในสำนวนจะต่างกันไหมคะป้า แล้วถ้าต่างสามารถเอาคำที่สัมภาษณ์ออกสื่อมาแย้งได้ไหมคะ ความคืบหน้าล่าสุด ผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์ยอมรับตำรวจเอี่ยวขบวนการนำส่งผู้บำบัด 30 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้ากรณีขบวนการนำส่งผู้บำบัด โดยวันนี้ญาติผู้บำบัดยาเสพติด 4 คนเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้ปากคำโดยพลตำรวจตรีสมนึก มิกวาน ผบก.พ.จว.กาฬสินธุ์ยืนยันมีการเรียกสอบปากคำจริงในประเด็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าไปเกี่ยวข้อง เรียกรับเงินตามที่มีการกล่าวหาหรือไม่ เบื้องต้นเรียกสอบแล้ว 4 ครอบครัวผู้บำบัดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้นำพยานหลักฐานมายืนยันว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจริง ทางตำรวจภูธรจังหวัด ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงถึงกระบวนการนำส่งผู้เสพยาเสพติดไปยังศูนย์บำบัด อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจากการสอบปากคำ ทั้งพยานและตำรวจในพื้นที่ยอมรับว่ามีนายตำรวจใต้บังคับบัญชาเบื้องต้น1นายทำผิดจริงและทำมานาน 1-2 ปี เป็นการรับงานส่วนตัวนำส่งผู้บำบัดซึ่งส่งไปแล้วไม่ต่ำกว่า 30-40 ราย ซึ่งจำนวนเงินอยู่ที่การตกลงกับญาติของผู้บำบัดมีตั้งแต่ 5,000 ถึง 60,000 บาท นอกจากนี้พบว่าบางกรณีเป็นการสืบเนื่องจากการจับกุมซึ่งถือว่ามีความผิดและไม่เป็นไปตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเสื่อมเสีย หากตรวจสอบพบว่ามีตำรวจอื่นๆ เข้าไปเกี่ยวข้องอีกจะดำเนินการฟันวินัยร้ายแรง ขณะที่วันนี้นายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความ และทนายโนบิตะ หมอปลา มือปราบสัมภเวสีเดินทางมาให้กำลังใจผู้บำบัดและส่งคืนบัตรประจำตัวประชาชนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย หมอปลามีโอกาสได้เปิดใจเคลียร์กรณีไลฟ์สดและพูดถึงตำรวจในจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ดว่าสิ่งที่ทำไปไม่มีเจตนากล่าวหาตำรวจแต่จากพยานหลักฐานที่ได้มาจาก ญาติผู้บำบัดจึงอยากให้มีการตรวจสอบตำรวจใต้บังคับบัญชาเท่านั้น